ก่อนจะเริ่มคลิป ผมขอให้ทุกคนยืนขึ้น เพื่อไว้อาลัยจนกว่าจะจบวิดีโอ Presentation นี้ เพื่อระลึกถึงแด่ ล้อเล่นแจอีปาระเบิด <laughs>
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน14ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก ลึกๆข้างในมันหวั่นมันไหวแปลกๆเธอรู้ไหมฉันเหมือน14อีกครั้ง
アブゾーブクイーン。レボリューションキング。
ต้องให้ได้เห็นความเร็วระดับ X และ
รัฐบาลไม่น่าทำอย่างนี้โม ไม่น่าเลยนะโยมนะ
โมครับ
ออกมาได้ไง 377กูก็ห่วงมันแล้ว
โม สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดี มาทำไมล่ะ
ผมมาสมัครเป็นนักร้องครับ
ร้องแนวไหนอ่ะ
10 20 30 40 10 20 30 40 10 20 30 40 10 20 30 40ผมมีบัตรเงินผมมีบัตรทองผมมีบัตรรับรอง
ผมมีบัตร30
10 20 30 40 10 20 30 40ผมเตะ ไซก้อยผมเตะไซโคงผมเตะลูกโด่ง
ผมเตะลูกชิป
อ่ะ10 20 30 40 10 20 30 40ผมชอบรูดเพชรผมชอบรูดพลอยผมชอบรูดสร้อย
ผมไม่ชอบรูดซิป
เอา10 20 30 40อ่ะ10 20 30 40ผมชอบขึ้นรถผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นเหนือ
ผมชอบขึ้นลิฟต์
เอา10 20 30 40 10 20 30 40ผมชอบลงรถผมชอบลงเรือผมชอบลงเหนือ
ผมไม่ชอบลงลิฟต์
อ่ะ10 20 30 40อ่ะ10 20 30 40ผมชอบออกรถผมชอบออกเรือผมชอบออกเหนือ
ผมไม่ชอบออกลิฟต์
อ่ะ10 20 30 40อ่ะ10 20 30 40ผมช่วยคนจนผมช่วยคนรวย
ช่วยกูด้วยกูติดอยู่ในลิฟต์
เฮ้
เฮ้พ่อมึงเนี่ย แนวอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยใครก็ได้หยิบมันออกไปทีน่ารำคาญเหลือเกินมาอะไร10 20อยู่เนี่ย
มาสายทำไงดีทำเนียนเด็
ผนังไม่เรียบเลยครับ คิดว่าปัญหามันคงอยู่ที่
ปูนผิดสเปคครับหัวหน้า มันก็เลยทำให้ผนังไม่เรียบเนียน
ไม่เนียน
มันก็ทุกอย่างทำให้มันเนียนขึ้นได้เพราะว่าเราสามารถที่จะคุย
ไม่เนียน
ไม่เนียน
เนียน
คุณนะไม่เนียน
คือผมจะไม่มาสายอีกแล้วครับ
ไม่ตลกนะ
ฮะ
เอาเวลาไปคิดหาคอนโดใกล้ออฟฟิศดีกว่า ธนาพัฒน์วิภาวดี ใกล้ จ้อง 27-28 ตุลาคมนี้ 026188999
ในที่สุดกูก็ได้คืนของรักให้กับไอ้สองมันสักที
แล้วเมื่อไหร่มึงจะคืนวิดีโอกูล่ะ
เอาไว้มึงตายเมื่อไหร่กูจะคืนให้
ตายนี่มีจริงไหมวะ
ทำไมวะ
2-3 วันนี้กูโดนมันหนักเหลือเกินทั้งปืนทั้งมีดทั้งระเบิด ไม่เห็นเป็นเหี้ยอะไรเลย
นี่แหละ ที่เขาบอกว่าโลกไม่มีความยุติธรรม
ใช่
คนดีๆแม่งก็ตายเอาตายเอา
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา ตายซะ
ช้าก่อน ไว้เสาเทียนคือพ่อของเจ้า ซึ่งเป็นสหายรักของจางฟู่เหยินหัวหน้าพรรคกิเลนขาวที่เก็บเจ้ามาเลี้ยงมา22 ปีก่อนซึ่งจริงๆแล้วก่อนที่จะเจอเจ้าเศร้าสีเฉียนแม่นาง14
แห่งสำนักกิเลนขาวซึ่งได้พบเจ้าข้างหนองน้ำใกล้เมืองเลี้ยงคุณซึ่งมีที่ที่เสียถงรีบน้าสาวพี่แม่ได้แนะนำให้ข้ารู้
ไปพบข้าลีเซียซุยก่อนที่จะเจอเจ้า
ซึ่งอันที่จริงแล้วข้าเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเจ้าเป็นลูกของ
จางฟู่เหยิน
จนข้านึกขึ้นได้ถึงวัน
จางม่านจือแม่เจ้า
พาข้าไปเจอ
พี่สาวแม่ของเจ้า
ซึ่งน้าสาว
วิงเวียนศีรษะหน้ามืด
ของแม่เจ้า
ก่อนที่จะเจอเจ้า
ใช้
เอื้อมมือมาให้ฉันหน่อยจบแล้วเธออย่าได้ปล่อยสองมือเธอที่ฉันคอยเอื้อมมา ฉันให้นานกว่านี้หน่อยอย่าให้ฉันเห็นรอยสองมือเธอที่ฉันคอยให้เอื้อมมา วันไหน เธอพบผ่านสิ่งใด ที่ต้องการวันไหน เธอพบผ่านสิ่งใด ที่ต้องการวันไหน เธอพบผ่านสิ่งใด ที่ต้องการ